สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่รายการเวทีช้างเผือกนะครับสุดยอดเวทีแห่งการประชันความสามารถของคนทั่วทุกภูมิภาคเพื่อพิชิตเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท สัปดาห์แห่งศึกล้างตานะครับของภาคกลางและภาคอีสานนะครับตอนนี้ล้างไปล้างมาตอนนี้กำลังจะพลิกตาลปัตรกลับคืนแล้วนะครับจากเคยแพ้ หกศูนย์ อาจจะกลับมาชนะ หกศูนย์ นะครับเพราะว่าตอนนี้กลางนำอีสานอยู่ สองต่อศูนย์ ขอต้อนรับเลยนะครับสำหรับช้างศึกและพี่เลี้ยงจากภาคอีสานลาล่าอาสยาม
สวัสดีค่ะ
โอ้ลาล่าเรื่องราวมันจะกลับพลิกกลับหรือเปล่า
ค่ะ เราไม่กลัวค่ะ เราปล่อยให้เขาปล่อยของออกมาก่อนปล่อยให้เขาปล่อยออกมาเลยให้เต็มที่ล่อให้เหนื่อยซะก่อน
อืม ครับ
แล้วให้มาเจอกับของแข็งตัวนี้อืม
โอ้โห โอ้อันนี้ตัวตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
อันนี้ตัวจี๊ดตัวจี๊ดเพราะ
ตัวจิ๊ดตัว
คุยไปเลยคุยไปสักนิดนึงว่ายอดยอดคนดูกี่วิวนะกี่วิวนะ
ยอดยอดวิวประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านครับผม
แปลว่าเคยมีมนุษย์เคยเข้าไปดูคลิปของเขาทั้งหมดรวมมาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านครั้ง
เปล่าครับผมเข้าไปดูเองครับ
เฮ้ย หมายถึงทั้งทั่วโลกนั่นแหละไปดูนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านครั้งนะครับคนนี้เนี่ยเขามีความสุดยอดมากๆสามารถที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าไปนะครับดูเขาได้
อ๋อครับผม
ใช
นะแต่วันนี้จะเอาความสุดยอดอะไรมาตรงนี้
่ วันนี้ความสุดยอดของเขาไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นที่แบบว่าโหในยุค เก้าสิบ
ครับ
เดี๋ยวจะรวมเอาแบบมาแบบแซ่บเวอร์กันเลยทีเดียว
ให้เห็นวิวัฒนาการของท่าเต้นครับผม
น
อ่า
ี่
โอ้น่าสนใจมากเลยนะครับเอาละเดี๋ยวมาดูนะครับฝั่งตรงกันข้ามนะครับภาคกลางครับต้อนรับช้างศึกและพี่เลี้ยงจากภาคกลางกิ๊บพัฒนา
ครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าตัวจี๊ดคือตัวสุดท้ายของภาคอีสาน
ครับ ครับผม
ผมจะเอาเสียงเพลง
อืม
ที่แบบเขาเรียกว่าทอดไหวผ่านความคิดผ่านจินตนาการแห่งท้องทุ่งบางกะปิ
อืม
ไปสยบตัวจี๊ดแห่งภาคอีสานให้ได้
คุณจะมาในความสามารถของดนตรีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ขลุ่ย
ขลุ่ยแล้วก็แซกสุพราโน
อ๋อ แล้วโซปราโนแซกซ์ด้วยโอ้โห
ใช่
ครับผม
ต้องต้องไม่ใช่เป่าขลุ่ยแบบพื้นพื้นเพเพนะ
คือไม่ใช่มาเรียงโดเลมีฟาซอนไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ่า
มาเวทีช้างเผือกนี่นะฮะอย่างที่บอกคือมากความสามารถลีลาชั้นครู
ครับ คุณต้องเป่าระดับโน่นเลยอาจารย์ธนิตศรีกินดีเลยงั้นเลยนะ
แบบนั้นเลยศึกษามาแบบนั้นเลย
เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทั้งสองภาคนี้นะครับจะเอาความสามารถนี่เขาเรียกว่าต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับจะมาเจอกันบนเวทีแห่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางฝั่งอีสานนะครับหรือว่าที่อยู่ทางภาคกลางทั้งหมดนะครับอยากส่งแรงใจแรงเชียร์พิมพ์ข้อความมาได้นะครับที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดแปดแปด ครับ
ศึกเวทีช้างเผือก ทั้งสองภาคจะต้องแข่งขันโชว์บนเวทีทั้งหมด สาม รอบ โดยคณะกรรมการก็คือคนดู หนึ่งร้อย คน ที่จะโหวตให้โชว์ที่ชอบมากที่สุด ซึ่งในแต่ละรอบภาคที่ชนะจะได้รับ หนึ่ง คะแนน และในรอบสุดท้าย special show ภาคที่ชนะจะได้รับ สาม คะแนนทันที มาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้ภาคใดจะพิชิต หนึ่งแสน บาท ศึกในรอบที่ สาม เป็นการประกบคู่โชว์ระหว่างเน็ตไอดอลชื่อดังคุณบี้เดอะสกา จากหนองบัวลำพู ประชันกับคุณอิสระหนุ่มนักเป่าวัย สิบห้า ปีจากกรุงเทพ ในรอบนี้ภาคอีสานจะตีไข่แตกได้หรือไม่ ต้องมาให้กำลังใจกันครับ
คุณผู้ชมครับคะแนนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าจะสามารถทำให้กิฟวัฒนะหรือกิฟวัฒนะจ๊ะเนี่ยนะครับเขาจะกู้ชื่อกู้เสียงของเขาได้กลับคืนมาได้แบบสุดกู่เลยนะเครื่องดนตรีที่นำมาคือ
อืม
ขลุ่ยครับ
ขลุ่ย
แล้วก็แซกโซโฟนครับ
ขลุ่ย
แล้วก็แซกโซโฟนด้วย
ใช่ อยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนสำหรับโชว์ชุดนี้นะครับการเตรียมตัวก็คือปล่อยใจสบายๆ
อืม อืม
นะครับค่อยๆเอี้ยหูฟังนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงจะคุ้นเคยกับตำนานความรักของไอ้ขวัญกับอีเรียมนะครับแห่งทุ่งบางกะปิ
อืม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 
ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วแต่น้องอิสระเนี่ยนะครับ
คลองแสนแสบอืม
เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดนะครับผ่านเครื่องดนตรีไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยหรือว่าจะเป็นแซกโซโฟน
อิสระปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าครับ
อายุสิบห้าโอ้สิบห้า
อืม เดี๋ยวเรามาฟังกันน้องอิสระอายุแค่สิบห้าเท่านั้นเอง
ครับ
ความสามารถขนาดนี้ครับ
มุมน้ำเงินนะครับภาคกลางนะครับน้องอิสระนะครับจะมาในโชว์ของเครื่องเป่านะครับและจะทำให้ท่านได้ย้อนรำลึกนะครับกับโชว์ชุดที่ชื่อว่าแผลเก่าสองห้าห้าแปดครับ โอ้นึกว่าเคนนี่จีมาเองเลยนะครับสุดยอดมากๆเลย
ถามน้องอิสระก่อน
ครับ
เรียนมานานหรือยังพวกเครื่องเป่าแบบเนี้ย
เรียนตอนขลุ่ยนี่เรียนตอนสิบขวบฮะ
สิบสิบขวบ
อืม
ส่วนแซกเรียนตอนสิบเอ็ด
ตอนนี้สิบห้า
ครับผมสี่ปีครับผม
สี่ปีได้ขนาดนี้
แต่ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะฮะตอนที่เเขาเป่าขลุ่ยเนี่ยสังเกตว่าเขาไม่มีเว้นช่วงในการหายใจเลยนะเสียงนี่จะต่อกัน
อืม เออ
ไม่มีเสียงหยุดขาดจากกันเลย
หาย หายใจยังไงเราหายใจยังไงตอนนั้นมันมันเป็นเทคนิคของการเป่าขลุ่ย
มันมันมี ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นการระบายลมครับ
เป็นการระบายลม
ระบายลมพี่ก็พอระบายบ้าง
อืม
วันไหนถ้าเกิดพี่ไม่ระบายพี่ท้องเฟ้อท้องอืดมาก
นั่นต
พี่ก็ต้องระบายออกไป
นั่นผายลมอะครับ
ฮะ
นั่นผายลมอะฮะ
ระบายลม
พี่อันนั้นก็เรียกแก๊สในกระเพาะครับพี่ โอ้นี่เป่าลีลาการเป่าขลุ่ยนี่คล้ายๆอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีเหมือนกันนะฮะ
อืม
รู้จักอาจารย์ธนิตไหม
ลูกศิษย์ครับผม
อ๋อลูกศิษย์อาจารย์ธนิตนะ
เอาลูกศิษย์เลยล่ะฮะอัพปรบมือให้
ครับผม
เอ
หน่อย
ขอบคุณครับ
า เอาละครับดนตรีนะครับจะนำพาซึ่งชีวิตที่ดีให้กับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับรวมถึงตรงอิสระด้วยแล้ววันนี้มาดูนะครับว่าดนตรีจะสามารถทำให้อิสระได้เป็นแชมป์หรือไม่นะนี่คือการแสดงของฝั่งภาคกลางนะครับมุมน้ำเงิน
ฝั่งเราพร้อมค่ะ
โอ้โห พร้อมเลยนะ
พร้อมมากเพราะว่า
ผมว่าเขาเขายังไม่พร้อมนะดู
หรือว่า
ทรงผมเขาเนี่ยพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วอัน
พร้อมครับ
เอา
นี้เป็นโซน
การแสดงพร้อม
พร้อมแล้ว
ที่พร้อมแล้ว
แล้ว
ครับ
ครับผม
เราปล่อยให้เขาเป็นอิสระไปแล้วได้สักพักหนึ่ง
ครับ
รู้สึกว่าเขาจะปลดปล่อยชีวิตไปกับความเป็นอิสระเหลือเกิน
เออ
คนดูทั้งหนึ่งร้อยท่านกรรมการหนึ่งร้อยท่านแทบจะหลับค่ะคุณพี่เจมส์ค่ะ
เคลิ้มหรือเปล่าเขาเคลิ้มหรือเปล่า
ตื่นขึ้นมาค่ะตื่นขึ้นมาณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
เป็นไงครับ
ลาล่าและคุณบี้เดอะสกาจะพาย้อนยุคไป
<laughs>
เขาเรียกว่าย้อนไปยุคไหนคะคุณ
ยุค เก้าสิบ ครับผม
นี
อุ้ย่อุ้ยอุ้ยเก้าสิบนี่เป็นยุคเรียกได้ว่าเป็นยุคเริ่มของไอดอลเลยนะนะครับ
ฮะ
อาร์ เอส เนี่ยจะมีไอดอลมาแต่ละโหแต่ละคนนี่จะเป็นท่าเต้นนี่ก็เรียกท่าในตำนานเลยนะ
ใช
ครับผม
ใช่ไห่มคุณพี่
ถ้าในตำนานนี้มันก็จะมีมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ
มีวิวัฒนาการด้วย
อืม
ครับผม
เออท่าที่คุณบี้เลือกมาเนี่ยขึ้นมาปึ้งผมเชื่อว่าทุกคนเต้นได้ ใช่ไหมเออท่าเต้นในตำนานของ
<laughs> ใช่ครับ
อาร์ เอส เนี่ยต้องขอบอกเลยโดยเฉพาะยุค เก้าสิบ เนี่ยนะฮะทุกท่าเต้นนี่เป็น
ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองคุณพี่เจมส์ค่ะ
ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง โอ้ยอยากดูแล้วอยากดูแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้โชว์จากมุมแดงภาคอีสานนะครับคุณบี้เดอะสกานะครับมาในชื่อโชว์ชุดที่ชื่อว่า
ฮะ
Dance กระจาย
ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าเมื่อไรที่ไหนก็ได้
Sha-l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 a, sha-la-la in the morning. Oh, sha-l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 a, sha-la-la in the sunshine.
โตรุ่งกันหน่อย อกใจไม่หลับไม่ยอมนอนเต้นแรงเต้นกาทุกอกใจที่เธอทิ้งกันไป
เจอคงไม่รู้เป็นยังไงเจอคงไม่รู้
เหมือนโดนัทเหมือนโดนัท
เธอยังไม่รู้เป็นยังไงเธอยังไม่รู้
อยากจะมี ยู เอฟ โอ จะได้บินบินตามเธอไป ส่งหัวใจออกตามหาเธอ ส่งสัญญาณว่าฉันรักเธอ ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ยังไงก็เกรงใจยอม ยอมแต่ข้าวมันไก่ เธอ กินฉันให้อร่อย ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่สิเตอดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ดูไม่ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่สิเตอ ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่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 ดู
ตะลึงตะลึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเธอทำให้ฉัน ไหนบอกให้แม่มาขอไอ้เราก็รอรอฉันจนอ่อนใจ
อยากเป็นแค่เนี้ยเป็นแค่บอดี้การ์ดได้เท่าไรยังทนได้ ทุ่มเทอย่างเงี้ยเธอก็คงเห็นใจ อาจรักเราสักวัน อยากทราบแบบสั้นๆหรือยังไม่ค่อยมั่นใจ ทราบแบบพันใหม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีโยโยโย ไปให้มันหลุดโลก โยโยโย ไปให้มันหลุดโลก โยโยโย ไปให้มันหลุดโลก
โอ้ นะครับคุณพี่สกาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปเหยียบไมค์ลอยของตัวเองได้ไงเนี่ยฮะ นี่ไวเลสคุณนะ
เอ
อ่า
เครื่องมือทำ
อ
นะครับ
มาหากินครับผม
โอ้โหนะครับเห็นท่าแล้วเมื่อกี้นี่เห็นไหมว่าฮิตทุกท่านะลาล่า
ฮิตทุกท่าฮิตทุกเพลง
อืม
เต้นได้กันทุกคนนี
เอ อ่ โอ้โหมีหมดเลยนะไล่มาเลยตั้งแต่อนันต์วาไล่มาเลยเจมส์เรื่องตักเตาสมใจพุกกี้อะไรมีหมดเลย
ใช่ค่ะ เป็นเพลงที่ไม่มีใครไม่รู้จักถึงแม้ว่าถึงใครจะเกิดในยุคนี้นะแต่เพลงเขาเรียกว่าดังข้ามปีดังข้ามชาติดังทะลุพศมาเลยทีเดียว
ไม่เคยเป็นทาง คุณเป็นคนที่ชอบเต้นเหรอ
ใช่ครับผมเป็นคนชอบเต้นในชีวิตจิตใจอยู่แล้วครับผม
เหรอตั้งแต่ก่อนที่คุณจะมีชื่อเสียงคุณก็ชอบเต้นอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ธรรมดาคุณจะสิงสถิตอยู่งานประเภทไหน
<laughs> หน้าเวทีหมอลำ
จริงเหรอแล้วหน้าเวทีหมอลำคุณเต้นไง ปึ๊บตึง เออเออเออ โอ้ โอ้ยเอ้ยมันมีชีวิตรอดมาได้ยังไงเนี่ยคุณบี้เนี่ยโอ้ คุณไปเต้นหน้างานหมอลำแบบนี้ นักเลงหมู่บ้านตรงข้ามไม่ยิงคุณเหรอ เออคุณรอดมาได้ไง
อาศัยวิ่งเร็ว
อ๋อ
อาศัยวิ่งเร็วครับผม
ได้กลับมาทีละกี่คู่กี่ข้างเวลาเราไปเต้น
โอ้ท่าเต้นเขานี่นะเรียกว่า
นะ
กวนมากๆเลย
ครับผม
กลัว
นะครับกวนอวัยวะเบื้องล่างมากๆ
กลัว
โอ้
เลย
ย
นี่หลายหลายคนนะหลายคนได้เห็นท่าเต้นแบบเมื่อกี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยนะจริงๆมันมีชื่อเรียกแนวไหม
มีครับ
แนวอะไรเขาเรียก
เขาเรียกว่าแนวผู้บ่าวไทยบ้าน
ผู้บ่าวไทยบ้าน
ผู้บ่าวไทยบ้าน
ใช่ครับแนวผู้บ่าวไทยบ้าน
ผมอยากรู้เลยเอาแบบข้อมูลเชิงวิชาการเลยนะใครเป็นคนเริ่มต้นคนแรกในประเทศไทยเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าเป็นท่าเบสิกจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เออเป็นไง เออ อ๋อ
นี่ท่านี้เลย
โอเค
มีคนเป็นต้นฉบับเลยครับผมขอบอกชื่อเลยครับ
เออ เออเอาเลยเลย
อ่าคุณคุณแบงค์คิสฮอลิเดย์ครับผม
แบงค์คิดฮอลิเดย์
ใช่ครับแบงค์คิส
อันนี้คือ
เขาคือต้นตำรับของท่าเต้นเด็กแว้นครับผม
จริงป่ะ
อ๋
ใช่ครับ
อ
อ๋อเหรออ๋อเราก็เต้นต่อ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 กันไปเนี่ยเหรอ
ใช่ครับก็ถูกประยุกต์ปรับเปลี่ยนไปเป็นแนวแต่ละคนไป
อืม
อ่าก็มีการปรับใช้จนสนุกสนานขึ้นเรื่อยๆครับผมท่านี้
อ๋ออ๋อแต่ของคุณนี่หลายท่ามันมีชื่อท่ามีอะไรทั้งหมดตั้งมาตั้งชื่อท่ากันใหม่ใช่ไหม
ใช่มาตั้งชื่อท่ากันใหม่ให้มันสนุกสนานด้วยอ่ะ
ไออย่างท่าอย่างท่าสอยไข่มดแดงนี่ยังไง
อ่าสอยไข่มดแรง ต้องส่องก่อนต้อง
ต้อง
ต้อง
ส่องก่อน
ส่องก่อน
ส่อง
โอ้เห็นละไข่
โอ้
เฮ้ยอยู่ไหนวะใครอยู่ไหน
มดแดงโอ้ยมันน่าส่องแล้วมันน่าสอยเหลือเกิน สอยมา
เออเออ
สอยมา สอยมาสอยมาสอยมาเออเออเอ้ยเออ โอ้โห โอ้ โอ้
ลืมไปไปสอยบ้านข้างๆเขา
อ๋อ
เลี้ยงหมาไว้ด้วย
แล้ว และอย่างถ้าพยาธิศาสตร์แสงล่ะ
อ่าพญาศาสตร์แสง
พยาศาสตร์แสง
พยาธิศาสตร์แสง โอ้โหนี่นะ มีพยาธิทั้งในท้องเขาตัวตืด พยาธิใบไม้มีทั้งหมดนะครับอือหืออือหือ
พยาหนีนะ
พยาธิหนี โอ้ เลยครับเอาปรบมือคุณบี้อีกรอบเลยนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคุณสกาย น่ารักมากน่ารักมากเอ้าไหนๆคุณกิ๊ฟมาแล้วขอเชิญคุณอิสระมาตรงกลางเวทีเลยโอ้ นะครับแนวการเต้นผู้บ่าวไทยบ้านเนาะเราสร้างความสนุกสนานเฮฮาเอาละครับได้เห็นไปแล้วนะครับโชว์ของทั้งสองภาคนะครับทั้งเรื่องของความสามารถทั้งเรื่องดนตรีนะครับพริ้วไหวนะครับฟังไพเราะแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะจากท่าเต้นนะครับโอ้โหสนุกสนานมากนะครับ
ค่ะ
ครั้งที่สามศึกนี้นะครับถ้าคุณกิฟคว้าไปเนี่ยคุณกิฟจะมีโอกาส หกศูนย์ เลยนะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณลาล่านะครับตีตื้นขึ้นมาได้คุณลาล่าก็จะตีไข่แตกทันทีเลยนะครับพี่เลี้ยง
ค่ะ
ครับ
คุยกับคณะกรรมการเลยเอาเริ่มที่ลาล่าก่อนนะ
ค่ะ
ขอคะแนนเลยครับ
ลาล่าไข่ยังไม่แตกเลยนะคะ
ขอตีไข่หน่อยเนาะ
ช่วยให้ลาล่าได้มีชื่อในวงการนี้ต่อไปด้วยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใครที่ชื่นชอบท่าเต้นที่คุณบี้เดอะสกาได้ present ไปแล้วคะแนนโหวตมาที่เขาเถอะค่ะเดินทางมาจากหนองบัวลำพู
ครับผม
ครับ
ค่ารถแพงมากสองแสนบาท
คนแพงงั้นน่ะคุณนั่งรถอะไรมา เอางี้ไหมคุณลาล่าถ้าคราวนี้คุณแพ้เขาศูนย์ต่อหก
ค่ะ
ผมจะเปลี่ยนตัวเอาลูลูมาแทน
อ่า มันต้องกล้าต้องมั่นใจวันนั้นที่ผมบอกว่าผมจะออกจากวงการบันเทิงผมก็มั่นใจ
เอากล้าขนาดนั้นเลยนะ
มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจ
ครับ
อ่า
อ่ะ เอาอย่างนี้
ไม่กล้าพูดเลยทีเดียว
ถ้าวันนี้หกศูนย์นะถ้าพี่กิมชนะไปหกศูนย์
เออ เออ
ลาล่าพร้อมที่จะเปลี่ยนเอาตัวลูโล่มาบนเวทีนี้
อ่า เฮ้ยลูลูได้การเพิ่มเฮ้ย นะครับเอาละครับคุณกิฟขอคะแนนจากกรรมการ
นอกจากความสามารถของน้องอิสระเราได้เห็นไปแล้วสิบห้าปีเก่งขนาดนี้
ครับ อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้คณะกรรมการเนี่ยสร้างปรากฏการณ์
ครับ
ความเจ็บปวด การถูกเย้ยหยันนะฮะเดินไปไหนมาไหนเขาก็บอกว่าไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้
เออ
ถ้าอยากจะให้ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยตกไปอยู่ที่ลาล่า ก็ขอนะครับขอคะแนนนี้อีกหนึ่งคะแนนจากคณะกรรมการทุกๆท่านครับ
อ่า เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูนะครับว่าคณะกรรมการจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากเปลี่ยนลาล่าหรือเปล่านะ ถึงเวลานะครับที่คณะกรรมการนะครับ เวทีช้างเผือกหนึ่งร้อยคนผู้ชนะคือมุมแดงหรือ
ถึงสองต่อศูนย์เป็นศึกหนักของพี่เลี้ยงลาล่าจึงส่งไม้ตายคนสุดท้ายเน็ตไอดอลยอดวิวร้อยล้านคุณบี้เดอะสกาจากหนองบัวลำพูกับโชว์แดนกระจายต้องมาประชันกับน้องอิสระจากกรุงเทพหนุ่มนักเป่าที่มาถ่ายทอดความรักสุดซึ้งผ่านเครื่องดนตรีคู่ใจและภาคอีสานจะตีไข่แตกได้หรือไม่ต้องมาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ผู้ชนะคือมุมแดงหรือมุมน้ำเงินครับ และตอนนี้ผลคะแนนจากคณะกรรมการอยู่ในมือของผมเรียบร้อยแล้วครับ ผู้ที่ชนะในศึกครั้งที่สามนั่นก็คือมุม
น้ำเงิน น้ำเงิน
มุ
น้ำเงิน
ม
น้ำเงิน
น้ำเงิน และตอนนี้นะครับภาคกลางนำอีสานสามสอง โอ้ โอ
พี่เจ้มส์คะหนูว่าต้องมีอะไรเสียสักอย่างหนึ่งก่อนก่อนหนูเช็คก่อนหนูเช็คก่อนได้ไหมระบบดิจิมอนเนี่ยค่ะหนูว่ามัน
ครับ ดิจิตอลโอ
อาจจะมีอะไรเสีย้ไปบางอย่างแน่ๆเลยมัน
ไม่มีอะไรเสียแล้วครับพี่ว่าเขาอาจจะอยากจะดูลูลูนะ โอ้โหนะครับ
ลูลูไม่มีดอกนะลูลูไม่มีดอกนะ
โอ้โหนะครับตอนนี้สถานการณ์พลิกผันอย่างรุนแรงนะครับตอนนี้นะครับมีโอกาสมากๆนะครับที่จะเป็นหกต่อศูนย์เหมือนเดิมนะครับแต่พลิกฝั่งชนะเท่านั้นเองนะครับ
พี่กิฟตอนเดินออกจากสตูทำหน้า
เดินเดินเดินไปอย่างนี้เลยเดินไป
ทำหน้าอย่าง
คุณ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้กลับมาเป็นกำลังใจให้ลาล่าด้วย
อืมอืม
อย่างน้อยก็ยังเสมอใช่ไหมคะ
อืมมีโอกาสได้เต็มที่ มีโอกาสเต็มที่ตอนนี้คือแค่เสมอแล้วนะครับแค่เสมอแล้วนะครับแต่ถ้าแพ้นี่ก็คือ คุณกิฟต์ครับ
ครับ
ผมผมขอผมขอไอ้นี่เลยฮะผมขอลูกตอกฝาโลงหน่อย
เดี๋ยว
พรุ่งนี้คุณจะตอกฝาโลงด้วยโชว์อะไรครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเตรียมไว้แล้ว special show นี่นะฮะ
ครับ อืม
รับรองว่าดูแล้วเพลินเลย
อ่า
แล้วมันจะพลิกประวัติศาสตร์เลยจากที่ผมเคยแพ้
ครับ
ศูนย์ต่อหกนะฮะผมเชื่อว่าคณะกรรมการทุกทุกท่านเนี่ย
กลับมาเป็น
รักลาล่า
ครับ
นะครับ
<laughs> แต่
ไม่ รักลาล่าแต่อยากเห็นลูลู
ครับ เอาละครับพรุ่งนี้มาตัดสินกันนะครับว่าภาคไหนจะคว้าหนึ่งแสนบาทไปสำหรับวันนี้ลาไปแล้วพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ